สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ เหรียญที่พุ่งแรงแล้วก็จะมีความอันตรายขนาดไหน แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูกันนั้น ขอให้ทุกคนกดไลค์กับช่อง crypto ด้วย โอเค ถ้ากดไลค์แล้วเราไปฟังกันได้เลย เราจะมาพูดถึงเรื่องของ เหรียญต่างๆที่พุ่งขึ้นอย่างแรงแล้วก็ลงอย่างแรง จะบอกว่าทุกตลาดไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่า crypto ก็มีความ เสี่ยงกันทั้งนั้น แต่ถ้าในตลาด crypto เนี่ยจะบอกว่า อาจจะมีความเสี่ยงเยอะกว่าในหุ้น เพราะว่าตลาด crypto เนี่ยมันขึ้นทีหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นเป็นเท่าตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนใน crypto เนี่ย สำหรับมือใหม่เนี่ย ก็ควรที่จะศึกษาแล้วก็ควรที่จะ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองใน เงินที่คิดว่าตัวเองเนี่ยรับได้ เอาง่ายๆสั้นๆคือ เงินก้อนนั้นเนี่ยถ้าเรา เสียหายไปหรือว่า มันหายไปหมดเนี่ยเราจะไม่เดือดร้อน นี่ก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่เรา ลงทุนหรือว่าเราเทรดในตลาดแบบนี้ เราจะไม่เกิด ความเครียดหรือว่าจะไม่เกิดความกังวลว่า เราจะขาดทุนเท่าไหร่ยังไง อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีเป้าหมายว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนประเภทไหน ประเภทแบบระยะสั้นระยะยาวหรือว่า day trade อะไร ประมาณนี้เราต้องรู้ตัวเองว่าเราเนี่ย เป็นในสายไหน แต่ถ้าจะบอกว่า เรื่องนี้เนี่ย สำหรับมือใหม่นะ สำหรับประสบการณ์ตัวเองนะ ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นประเภทไหน เราก็ลงก่อนว่า เราลองแบบเป็น day trade ก่อนเป็นรายวันก่อนว่าโอเคเราจะมาในสายนี้ไหม ถ้าเราเทรดได้ระยะหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นสายไหน สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราลงทุนเนี่ยเราต้องลงทุนอย่างมีสติ แล้วก็ต้อง หมั่นศึกษาข้อมูลแล้วก็ศึกษากราฟต่างๆให้บ่อย ถ้าเรา อยากจะเป็นนักลงทุนหรือว่าอยากจะเป็นนักเทรดเนี่ยเราต้อง ศึกษาข่าวหรือว่าศึกษากราฟเยอะๆ โอเค เราจะมาดูกันว่า ในตลาด crypto เนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็มีความผันผวนขนาดไหน เราก็ได้เห็นกันแล้วว่าในเวลา2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีเหรียญ 2-3 เหรียญที่ขึ้นอย่างแรงอย่างเช่นซิกคัพแล้วก็เจฟิน ก็ในล่าสุดเนี่ยก็ได้ตกลงมาอย่างแรงด้วยเช่นกัน เรามาดูตัวซิกกัน ตัวซิกเนี่ย จากเดิมจากตอนที่มันขึ้นนะ20เกือบ20 บาทเลยแล้วก็ตอนที่มันลงเนี่ยวันหนึ่งไม่ถึงอ่ะ มันก็ลงมาโหก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะ จากเกือบ20ลงมา6บาท ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าในตลาด crypto เนี่ยมันมีความผันผวนที่สูงมากๆก็อยากจะแนะนำว่าใครที่แบบ อยากลงทุนเนี่ยก็ ควรที่จะลงทุนในเงินเย็นนะเงินที่ เราเนี่ย เสี่ยงได้หรือว่าเราเนี่ยถ้าเสียไปแล้วเนี่ยเราจะไม่เดือดร้อนแล้วก็ถ้าถามว่าซิกเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นไหม ส่วนตัวแล้วมองว่าในตอนนี้ถ้าเป็น4ชั่วโมงถ้าเราดูจาก4ชั่วโมงนะ โอกาสที่มันจะขึ้นอ่ะ ยังมองไม่เห็นนะอันนี้ส่วนตัวนะทุกคนก็สามารถที่จะหากราฟอื่นๆมาวิเคราะห์กันได้4ชั่วโมงเนี่ยสำหรับส่วนตัวแล้ว ยังมองไม่เห็นว่ามันจะขึ้นแต่ถ้าลองดูระยะเวลาสัก1วันแล้วกัน ว่ามัน จะมีโอกาสที่ขึ้นได้อยู่ไหม1วันก็สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยก็มองว่า ยังไม่มีโอกาสที่จะขึ้นนะแต่อันนี้คือ สำหรับส่วนตัวนะทุกคนก็สามารถที่จะไปหากราฟอื่นๆมาวิเคราะห์แล้วก็มา วิเคราะห์มาคิดมา ดูว่าจะลงทุนดีไหมในตอนนี้กันได้นะนี่คือวิดีโอนี้ไม่ใช่การแนะนำนะ โอเคถ้า ตัว อื่นละตัวน้องคับละว่าน้องคับเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปได้อยู่ไหม ถ้าเราดูจาก1วันเนี่ย สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังไม่มี โอกาสที่จะขึ้นนะอันนี้ส่วนตัวเฉยๆ ทุกคนก็สามารถไปดูกราฟอื่นๆมา วิเคราะห์กันได้ถ้า4ชั่วโมงล่ะ4ชั่วโมง มันจะมีโอกาสขึ้นไหมอันนี้ก็เหรียญนี้4ชั่วโมงแล้วเนี่ยสำหรับส่วนตัวนะอันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือว่าจะลงนะตัวนี้ แต่ถ้ามองสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสที่จะขึ้นแต่โอกาสที่จะขึ้นนะมีไหมมันก็มีนะ อันนี้คือสำหรับส่วนตัวเฉยๆทุกคนก็สามารถที่จะไปหากราฟอื่นๆมาเทียบแล้วก็มาวิเคราะห์กันได้สำหรับส่วนตัวแล้ว4ชั่วโมงก็ตัวนี้ก็ยัง อาจจะยังไม่ขึ้น โอเคแล้วเรามาดู JFIN กันว่า JFIN เนี่ย จะมีโอกาสขึ้นด้วยไหม4ชั่วโมง JFIN ก็ สำหรับส่วนตัวก็ยังไม่มีโอกาสที่จะขึ้นนะ ถ้าดูคร่าวๆ4ชั่วโมง โอเคงั้นเรามาดู1วันว่า มันจะมีโอกาสขึ้นไหม 1 วันก็สำหรับส่วนตัวแล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะขึ้นนะตอนนี้ ทุกคนก็สามารถที่จะไปหากราฟอื่นๆมาวิเคราะห์มา วิเคราะห์แล้วก็ดูว่าจะลงในตอนนี้ได้หรือเปล่าแต่สำหรับส่วนตัวแล้ว ก็ยังไม่น่าเข้านะตอนนี้ ก็จะบอกว่าทุกการลงทุนเนี่ยก็มีความเสี่ยง ทุกคนก็ศึกษาข้อมูลกันดีๆหรือว่าดูกราฟดีๆว่าควรที่จะลงไหมหรือถ้าจะถามว่าตอนนี้เนี่ยน่า ลงทุนไหมหรือว่าน่าซื้อไหมในช่วงเวลานี้ สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ย ก็ยังนะส่วนตัวตอนนี้ก็ยังไม่น่าเข้าหรือว่ายังไม่น่า เข้าไปซื้อแต่สำหรับบางเหรียญบางตัวก็ อาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นได้แต่สำหรับส่วนตัวแล้ว ก็ยังไม่เข้าก็จะรอดู สักพักหนึ่งก่อนให้มันแน่ใจก่อนว่าเข้าได้แล้วอันนี้คือวิดีโอนี้ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะทุกคนก็สามารถที่จะหาข้อมูลหรือว่าหากราฟอื่นๆมาวิเคราะห์แล้วก็มา เปรียบเทียบกันได้ว่าควรลงไหมหรือว่าควรที่จะ ซื้อตัวไหนบ้างอะไรยังไง โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า